ก็กลับเรียนทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็กลับมากับ Blox Fruits นะครับ ก็ วันนี้จะมาไปโลกสองกันนะ เดี๋ยวขอไปโลกสองก่อนนะครับ แล้วก็น่าจะกลับมาเอาของโลกหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะ เอาเอาที่ผมจำได้คร่าวๆก่อนนะ ก็ให้เรามาคุยกับ ตัวอะไรอะ ตัวเนี้ย villager กับตัวเนี้ยเขาเรียกว่า บอดี้อยู่คุกคุกครับเออ villager ตัวนี้นะ ตัวใส่เสื้อสีเขียวนะครับ ให้เราคุยกับมันนะ เอา โอเคนะครับ เราก็จะได้ key มานะ เอากุญแจแล้วกันนะอ่ะเป็นกุญแจนะครับ ให้เรามุ่งหน้าไปที่เกาะหิมะนะครับ หรือตรงไปเลยก็ได้นะ เนี่ยตรงไปตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะ ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะหิมะละ ไม่ถึง ถึงแล้วด้วย นะครับ ให้เราเข้ามาที่ถ้ำนะ แล้วก็เอา key มาไขนะ เจ๊งๆ เราก็จะเจอบอสตัวนี้นะ พร้อม พร้อมตลอดเวลา อืม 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 ปั๊บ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าตุยอย่าตุย โอ้ย แข็งนานเหลือเกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ย frame rate ตก โอ้โห แช่ เรียบร้อย โอเค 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 ข้าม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  ในตอนนี้ก็ให้เราไปคุยกับตัวเดิมมั้ง น่าจะไม่ผิด น่าจะไปคุยกับตัวเดิมนะครับ เอ่อ ถ้า ถ้าผมจำผิดก็ขอโทษด้วยนะ แต่เอาคร่าวๆก็คือน่าจะคุยตัวเดิมมันแหละ โอเค เดี๋ยวลองไปคุยดู เออ มาถึงละ ลองคุยดูแล้วกันนะครับ โอ้ แบบคุณค่าได้เลยเหรอ ประมาณนั้น อ่า ขั้นตอนต่อไปน่าจะไปเกาะกลาง วับเลยดีกว่า วับเลยดีกว่า ไปเกาะกลาง ถ้าจำไม่ผิดก็ต้องมาคุยกับตัวนี้ โอเคไปได้ละ อันนี้ก็มาโลกหลอกได้แล้ว นี่ อุ้ย ได้ achievement ด้วย มาโลกสอง โอ้โห เฮ้ย มีการตีบวกตีบวกด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห ฐานนี้จากไหนไม่รู้แฮะ แต่ไว้ก่อนละกัน งั้นเรากลับโลกหนึ่งก่อนละกันนะ ตรงไหนกลับโลกหนึ่งอ่ะ อ๋อ นี่นี่เนี่ย โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงโลกหนึ่งอ่ะ ก็ อืม เขาเริ่มจะฟาร์มหาของไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ของนะ อาจจะมี ตรงมีเติมไม่หน่อยนะครับ ก็ นะ ก็เอาไว้ใส่ ไม่มากนะครับ น่าจะเป็นยูรุไอ้พวก ตามนี้นะ ถ้าผมจะเติมก็จะตามนี้เลย นะครับ ถ้าจะเติมนะ ฮะ อ่า น่าจะตามนี้เลยนะครับ หมดแผงนี้เลย ยกเว้นหาผลนะ นะครับ หน้าตัวต่อไปผมน่าจะไปหา แว่นตาก่อน โอเค ขอตัดภาพไปที่เกาะ ไอแฟรงกี้เลยแล้วกัน โอเค เซฟก่อนละกัน ไปดูว่ามีไหม มีหรือเปล่า โอเค มีนะครับ ก็ ถ้ามีก็น่าจะฟาร์มนะครับ ถ้า เอ้ย ถ้ามีจะฟาร์มเลย ถ้ามีก็น่าจะรับ quest นะครับ แล้วก็ตีจนกว่าจะได้นะ รอบนี้ตีจนกว่าจะได้นะครับ ถ้าไม่ได้ผมก็จะไม่เลิกนะ เพราะว่าเป็นของดีสำหรับโลกหนึ่งมากนะครับ ของชิ้นนี้แว่นตานะครับ แล้วก็น่าจะไล่เก็บนะครับ กระบอง แล้วก็น่าจะ ไปศึกษาตาม YouTube ว่ามีอะไรอีกไหมนะครับ นะ ก็ถ้าผมขาดอะไรไปก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าผมเป็นผู้เล่นเก่าแบบตอน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตอน อัปเดต สิบเจ็ด มั้ง ไม่รู้อะ จำไม่ได้ละ อัปเดตไหนนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าผมลืมอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเป็นดาบของโลกหนึ่งนะ ของโลกสองก็ อาจจะลืมนะบางทีนะ ผมจำไม่ได้เลยเลยนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะ โอเคนะครับ ก็ขอตัดภาพไปที่ผม คิวได้แล้วก็คิวได้ดีกว่านะ เป็นทีละตัวทีละตัวนะครับ นะครับ นะ เมื่อไหร่จะตุย เมื่อไหร่จะตุย ขอดับ ขอดับนะ ดับนะ ตัวแรกเลยนะ ตัวแรกขอดับเลย ดับ อ่ะ ไม่ดับ อุ้ย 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 ได้จริงดิ ถ้าได้คือแบบมากเลยนะ เอ้ย อ้าโคตรดี แต่ไม่เห็น ใช่ไหม อ่า อยู่บน <laughs> อ่า เออ โอเค แล้วก็อีก แล้วก็ของชิ้นต่อไปนะที่ผมอยากได้ก็คือกระบองนะครับ ทำไมถึงอยากได้กระบองนะครับ ก็ เป็นพวกอยากได้เป็นกระบองอ่ะ เขาเรียกสายฟ้า วี สอง ไหมอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ น่าจะใช่เนาะ กระบองสายฟ้า วี สอง แต่เอา วี หนึ่ง ก่อนแล้วกันเนาะ เอากระบองนี่ก่อนนะครับ โอเค ชุดที่แบบไอ้ โอ้โห ไอ้ ไอ้กระโดดสายฟ้าเกือบแตกเหมือนกันเนี่ย อุ้ย อุ้ย วันนี้ดวงอะไรอ่ะ วันดวงอะไรอ่ะ เฮ้ย กระบองเอเนว อุ้ย ตบทีกระเด็นเลยอ่ะ sorry sorry โหแบบ โคตรเท่อะตอนถือเหมือนลิงเลย โคตรเท่อะ เยโด เท่จัด โอ้ ก็ ไม่รู้วันนี้คลิปจะจบ เร็วหรือไม่นะครับ ก็ มันดวงมัน มันดีเกินอ่ะ งงแปลกเลยอ่ะ น่าจะ รอบต่อไปน่าจะเป็น ครั้งต่อไปน่าจะซื้อพวกนี้นะครับ น่าจะซื้อ drop ก่อนเนาะ ไอ้ยซื้อ drop อะไร ซื้อนี้กับซื้อนี้นะครับ สองอย่างนี้ก่อนนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมซื้อร้านไหนเดี๋ยวผมบอกนะครับ ไม่ได้สนับสนุนนะ ผมไป เขาไม่ได้สนับสนุนนะ แต่ผมไปสนับสนุนเขาเองนะครับ เพราะว่าร้านนี้ผมก็ซื้อขากุดนี่แหละครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมขอไปเกาะนั้นแล้วกัน นะครับ เพื่อเตรียมตัวในการซื้อนะ โอเคนะ อาจจะเป็นอีกคลิปนึงนะครับ นะ คลิปนี้มันจบ มันอาจจะจบเร็วไปหน่อยนะ เพราะว่า มันเป็นดวงของผมหรือว่าเป็นดวงของใครสัก ของหรือว่าโอกาส drop หรือไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมก็นานๆทีจะได้เข้ามานะ เพราะว่าก็ติดธุระการเรียนนะครับ เรียนหนัก เพราะว่าใกล้จบ ใกล้ขึ้น เอ่อ มหกแล้วนะ มันก็ปวดหัวหน่อยๆ นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย